ภาวานาคือหมายถึงาการพัฒนาคือพัฒนาจิตและพัฒนากายไปพร้อมๆกันเวลาพัฒนาถูกต้องแล้วมันจะเกิดปัญญาปัญญานั่นแหละที่ที่เป็นพ้นพอด้ของหลักปฏิบัติธรรมเวลามันเกิดปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่และกปฏิบัติแตมบางมีองแปดนั่นมันซอยซอยปรับว่าระบบความคิดของเราให้เป็นสมาธิได้มันจะหัเท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นผูกปฏิบัติธรรมแล้วนะ เข้าใจรูปนามคันหะของตัวเองแล้วมันเห็นในเฮาเนี่ยอยงง่ายอย่ง่าย,ย,ายปฏิบัติง่ายเห็นยังก็ง่ายเพราะมันเข้าใจทุกจิิงทุกอย่างแล้วมันก็จะลดความโลภความกลัวกำลงลงมาผู้ปฏิบัติธรรมเขาใจะอะร้รคิดมันจะเปลี่ยนระบบเห็นในเฮาหูา้ปัญหาแล้วก็สามารถเดินตามแก้ไขปัญหาแล้วแก้ไขหูวงวิธีทางออกได้ไวินี่คือความส่งดีของผู้ปฏิบัติธรรมจะเห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาไว้กว่าคนอื่นปกติคำว่าภาวนาเลยจะสรงดี มาถึงว่า,าเขาเข้าใจธรรมะแล้วเขาสามารถปฏิบัติถูกต้องตามหลักของศีิธรรมแล้วเห็นใหชีวิตีเขาดีขึ้นเพราะว่ามันดีขึ้นยิ่งนังเขาเข้าใจธรรมเลมันจะลดอบายมุขต่งตางๆมันจะลดลงมันจะออกห่างจากอบายมุขผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใจธรรมนี่เฮ็ดบนเฮ็ดเพื่ออย่างใดเฮ็ดเพื่อนาทีแต่ละวันแต่ว่าเฮ็ดเพื่อนาทีแล้วนั่นแหละมันจะได้เองลายความผู้ที่บริด้ปฏิบัติธรรมแล้วเกิดความโลภความกรธวความหลภจะเด็ดลายและบ่ไร้าซ้